สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ข่าวสำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มีเงินเข้านะคะ ตรงนี้ท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ มีเงื่อนไขยังไงนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ การลงทะเบียนรอบใหม่ลงเมื่อไหร่หรือข่าวเป็นยังไงนะคะ มาฟังคลิปกันให้จบเลยค่ะ
ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ ที วี สีไทยค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ที วี สี่ ไทยกับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเคยนะคะ สำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน แล้วก็สำหรับประชาชนทั่วไปใครหลายๆคนนะคะ ที่เอ๊ะรอคอยอยากรู้ว่าการลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ยเป็นยังไง แล้วหลักการจะเป็นยังไงนะคะ ปุ้ยจะมาอธิบายรายละเอียดให้หมดเลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูเงินเลยนะคะ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมเนี่ยค่ะ มีเงินอะไรเข้าในวันนี้ แล้วก็เงินตรงเนี้ยท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ สิทธิประโยชน์ของตรงนี้ก็คือเป็นเงินคืนของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยท่านก็สามารถเลือกออกมาเป็นเงินสดได้โดยวันที่ สิบห้า สิงหาคมเนี่ย ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ย คือถ้าท่านใช้จ่ายเนี่ย ในบัตรคนจนนะคะ โดยรูดซื้อสินค้าบริการและผ่าน ผ่านฟ้าผ่านร้านนะคะ ธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆนะคะ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ โดยต้องมีเครื่อง อี ดี ซี นะคะ ท่านต้องรูดซื้อของนะคะ คือต้องถามเขานะคะว่ามีเครื่อง อี ดี ซี หรือเปล่านะคะ ถ้ามีเครื่อง อี ดี ซี ตรงเนี้ยแล้วเขาเสียภาษีเนี่ย คุณจะได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับที่ใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โดยรัฐบาลเนี่ยเขาจะคืนภาษีให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยผ่านกระเป๋านะคะ อิเล็กทรอนิกส์ e-money นะคะ ของบัตรค่ะ ซึ่งประชาชนเนี่ยกดออกมาเป็นเงินสดได้ หรือจะรูดซื้อตามร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่นๆนะคะ ที่ร่วมโครงการค่ะ แต่ยอดสูงสุดตรงนี้จะให้ไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือนแล้วแต่แต่ละคนใช้งานนะคะ ว่าจะใช้เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ถ้าใช้จ่ายผ่าน หนึ่งร้อย บาท ตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะคืนให้ ห้า บาท หนึ่งพัน บาทก็จะคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดใช้ ห้าพัน บาทเนี่ยก็คืน สองร้อยห้าสิบ หนึ่งหมื่น บาทก็ใช้คืนนะคะ ก็คือได้ ห้าร้อย บาทตรงนี้ค่ะ วิธีการกดเงินสดนะคะ เช็คยอดเงินเนี่ย สำหรับผู้ที่ได้รับเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ท่านสามารถตรวจสอบวงเงินคงเหลือนะคะ ได้จากตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ธนาคารกรุงไทย มาดูวิธีกันเลยนะคะ ว่าท่านจะทำยังไงถ้าท่านตรวจสอบนะคะ อันดับแรกท่านก็ให้เอาบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ สอดบัตรเข้าไปแล้วใส่รหัสทั้งหมดหกหลักค่ะหลังจากนั้นเมื่อเข้าเมนูหน้าหลักแล้วนะคะ ให้ท่านนะคะกดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐง่ายมาก เอาบัตรเข้าไปสอดนะคะ เสร็จแล้วก็กดรหัสผ่าน เสร็จแล้วก็เลือกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หากตู้ เอ ที เอ็ม ใดนะคะ ไม่มีปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะไม่สามารถทำรายการนะคะ คุณต้องหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่เขามีนะคะ ลองเช็คดูนะคะ ถ้าไม่มีก็ให้ไปที่ตู้อื่นค่ะจากนั้นนะคะ ท่านขอดูยอดเงินคงเหลือเลยค่ะ ท่านก็จะได้รู้นะคะว่าตอนนี้ มีเงินโอนเข้าหรือไม่ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือเนี่ยท่านสามารถกดได้เท่าไหร่ค่ะ โดยที่หน้าจอนะคะ เขาจะแสดงยอดเงินคงเหลือที่ใช้ได้ โดยระบบจะถามว่าท่านต้องการใช้บริการอื่นๆหรือไม่ หากต้องการถอนนะคะ ท่านก็ให้กดปุ่มคำว่าต้องการค่ะ ระบบนะคะจะกลับมาหน้าเมนูหลักอีกครั้งหลังจากนั้นก็ให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งแห่งแห่งรัฐซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดปุ่มถอนเงินค่ะ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอน แล้วก็กดปุ่มถูกต้อง หลังจากนั้นเงินสดก็จะออกมาตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่สงสัยเงินตรงนี้ เอ๊ยยังไงเงี้ย ก็คือท่านสามารถไปตรวจสอบตู้ เอ ที เอ็ม ได้ค่ะ ตรงนี้ส่วนเงินผู้สูงอายุนะคะ ใครหลายๆคนยังสอบถามมาว่า เอ๊ะ เดือนสิงหาเนี่ยยังมีเงินเข้าหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คือเดือนสิงหาเนี่ย ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่ได้รับเงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มนะคะ ที่จำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อเดือน เนื่องจากนะคะ กองทุนนะคะ ผู้สูงอายุจัดสรรผู้สูงอายุเนี่ย เพื่อการยังชีพเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ถือบัตรในงวดวันที่ สิบห้า มิถุนายนเนี่ยเป็นงวดสุดท้ายค่ะ ถ้าเกิดใครหลายๆคนนะคะ คือเขาจ่ายงวดสุดท้ายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ฉะนั้นกรกฎาคมก็ยังก็ไม่ได้นะคะ สิงหาคมก็ไม่ได้ค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการจัดสรรเงินเพิ่มเติมหรือไม่ แล้วจะจัดสรรเมื่อไหร่ค่ะ โดยทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับกองทุนนะคะ สำหรับใครหลายๆคนถามว่า เอ๊ะ เงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมเนี่ยคืออะไร ก็คือเงินเนี่ยผู้สูงอายุยังชีพที่มีสิทธิ์ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เขาจะได้รับมวลเงินช่วยเหลือ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ ตามเกณฑ์รายได้ แต่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ซึ่ง คือใครที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยจะได้ หนึ่งร้อย บาท ถ้าได้รายได้สูงกว่า หนึ่งหมื่น ไม่เกิน หนึ่งแสน เนี่ยก็จะได้ ห้าสิบ บาทที่ผ่านมาที่เขาแจก จะได้มาหายข้อสงสัยกับใครหลายๆคนว่าเอ๊ะกรกฎาเงินผู้สูงอายุไม่เข้าแล้วสิงหาเนี่ยจะเข้าไหมก็คือไม่เข้าแล้วมิถุนายนเนี่ยค่ะเป็นเดือนสุดท้ายที่ให้เงินช่วย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทฉะนั้นสิบห้าสิงหาก็คือเงินที่เข้าก็คือเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครหลายๆคนที่ที่ลองเช็คดูนะคะถ้าเกิดเงินตรงเนี้ยท่านไม่ได้ใช้ก็ยังอยู่ในบัญชีธนาคารของท่านนะคะจะไม่หายไปไหนนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะรอคอยเอ่อเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยรอมานานมากแล้วตั้งแต่ต้นเอ่อตั้งแต่ต้นนะคะตั้งแต่ต้น ต้นปีที่ผ่านมาค่ะการลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ยไม่ได้สักทีเอ๊ะเมื่อไหร่จะลงรอบรอบใหม่เอกสารไม่ครบลงทะเบียนไม่ผ่านหรือบางคนไม่ไม่เคยมีบัตรคนจนมาก่อนนะคะตอนนี้ก็มีข่าวแย้มๆนะคะเขาก็ได้พูดแย้มๆมาว่านายรวรรณแสงสนิทเนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะก็ได้บอกนะคะไว้ว่าสำนักงานบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะเปิดทะเบียนรอบใหม่เนี่ย ที่ผ่านมาตรงนี้ก็คือ จนถึงเดือนสิงหาแล้วก็ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนสักทีนะคะเพราะว่าเห็นบอกมาว่าเอ๊ะรอหลังจากโควิด คลี่คลายก่อนนะคะอาจจะภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนค่ะซึ่งตอนนี้ยังเขียนหลักเกณฑ์ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เขาก็รอเสนอรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนใหม่นะคะเพื่อที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดสถานการณ์โควิดต่างๆซึ่งทำให้ทุกสถานการณ์เนี่ย เอ่อขยับ ย้ายระยะเวลาออกไปนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดซึ่งเขาที่ผ่านๆมานะคะเขาก็มีการแจกเงิน ห้าพัน ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยสามเดือนที่ผ่านมาซึ่งเขาก็ได้มีโครงการนั้นออกมาจริงสำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยก็อย่าลืมนะคะในการหลักเกณฑ์ลองมาดูหลักเกณฑ์การพิจารณาในรูปแบบใหม่กันดูนะคะจะได้เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการแก้ไขปัญหาผู้ไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดค่ะแต่กลับมีฐานะดีเนี่ยเนื่องจากมีการเลี้ยงดูจากลูกหลานหรือบุคคลอื่นในครอบครัวเนี่ยส่วนเกณฑ์อื่นๆเนี่ยคัดใครจนไม่จนจริงก็ยังมีหลักเกณฑ์เดิมๆนะคะก็คือหลักเกณฑ์เนี่ยก็คือต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะ บุคคลนั้นนะคะต้องว่างงานหรือมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะรายได้รวมทั้งครอบครัวหารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัวค่ะโดยต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทที่เขาช่วยเขาอยากช่วยคนจนจริงๆค่ะอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่มีทรัพย์สินการเงินนะคะ ได้แก่เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ตรงนี้นะคะ ไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมายค่ะ ตรงนี้ก็คือที่บอกนะคะ ก็คือใครเข้าสิทธิ์ใครเข้าตรงไหนนะคะ เกิดอยู่ในในหลักเกณฑ์ตรงเนี้ย ถ้าเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ย ท่านสามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมยังไงเนี่ย เดี๋ยวปุ้ยจะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนคนไทยทราบ เพราะมีหลายๆคนเขียนใต้คอมเมนต์สอบถามปุ้ยมา เอ๊ะ ลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่ เงินผู้สูงอายุทำไมไม่ได้ เอ๊ะ ติดขัดตรงไหนเนี่ยค่ะ ก็มาชี้แจง แล้วก็วันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ ยังมีเงินเข้าอยู่นะคะ ตรงนี้ท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวยังไงปุ้ยจะทำคลิปออกมาอีกครั้งหนึ่งให้พี่น้องประชาชนคนไทยรับทราบนะคะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดยังมีอยู่ อย่าลืมไปไหนมาไหนกลับบ้านล้างมือด้วยนะคะ เป็นห่วงประชาชนพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ขอให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับฟังรับชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆก่อนใครค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ